คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดหก ซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้ประเด็นแรกที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ในตอนนี้พวกลูฟี่นะฮะปล่อยตัวลูจิแล้วก็คาคู่ออกมาเพื่อให้พวกเขาเนี่ยช่วยเหลือในการต่อสู้กับเหล่าเซราฟีมแต่ว่าด้วยการทำแบบนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวข้อสงสัยมากมายนะฮะอย่างเช่นข้อแรกนั่นคือโซโลนั้นเตือนแล้วนะว่าพวกลูจิเนี่ยยังไงซะหลังสู้เสร็จพวกเขานั้นก็ไม่ยอมถูกจับอีกครั้งแน่นอนและที่มันแปลกประหลาดนั่นคือในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นเป็นหนึ่งในจักรพรรดิส่วนโซโลนั้นก็สามารถชนะคิงซึ่งเป็นหมายเลขสองกลุ่มไคโดมาแล้วได้อีกด้วยมันก็เลยน่าแปลกนะว่าทำไมในตอนล่าสุดเนี่ยพวกของลูฟี่ถึงได้ยอมปล่อยพวกลูจิให้มาช่วยในการต่อสู้เพราะโซโลนะฮะเขานั้นก็มีฮาคิที่แข็งแกร่งและมีความสามารถที่สูงมากส่วนลูฟี่ถ้าเกิดว่าใช้เกียร์ห้าเขานั้นก็น่าจะรับมือคนเดียวได้อย่างสบาย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นข้อสงสัยนะว่าทำไมในตอนล่าสุดเนี่ยพวกลูฟี่เนี่ยถึงต้องปล่อยตัวพวกลูจิออกมาเพราะว่าแค่ฝากชากานั้นดูแลพวกลูจิและพวกลูฟี่เนี่ยก็ไปจัดการเหล่าเซราฟิมแค่นี้มันก็น่าจะจบเรื่องราวแล้วนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่สองนั่นคือเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยออกมาซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่เซราฟิมมีฮอคมีความสามารถพลังผลปีศาจมิตวันซึ่งมันทำให้เขานั้นสามารถเปลี่ยนร่างกายกลายเป็นใบดาบได้นะฮะ มันก็เลยทำให้เซราฟิมมีฮอคเนี่ยกลายเป็นว่าเขานั้นสามารถใช้ร่างกายทุกส่วนในการปล่อยคลื่นดาบแล้วก็ใช้ในการต่อสู้ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากประเด็นแรกที่หลังจากที่พวกลูฟี่เนี่ยปล่อยพวกลูจิออกมาเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็ได้ใช้ท่าของการลูจินั้นใช้ท่าโลโคการใส่เซราฟิมคุมะส่วนทางด้านโซโลนั้นใช้ท่าเพลิงนรกผาศูนย์แล้วก็คาคูนั้นใช้ท่าทาวายุสายฟ้าฟาดแต่ว่าถึงแม้ว่าเนื้อหาในตอนนี้จะมีการโจมตีประสานที่มันดูอลังการก็ตามเนี่ยแต่ว่าทั้งเซราฟิมคุมะและเซราฟิมฮอคเราจะเห็นได้นะว่าในตอนนี้พวกเขาทั้งคู่นั้นก็กระเด็นไปแต่ว่าร่างกายของพวกเขานั้นกลับไม่มีบาดแผลเลยสักนิดมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าในตอนล่าสุดเนี่ยเหล่าเซราฟิมนั้นจะดูแข็งแกร่งเกินไปหรือไม่หรือว่าแค่พวกลูฟี่และก็พวกลูจิในตอนล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้เอาจริงกันแน่ และในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าเวกาพังเนี่ยเขานั้นถูกจับมาแล้วก็เฉลยนะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้นะฮะที่ได้มีการบอกนะว่า ซี พี ไฟว์ ซี พี เซเว่น แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ นั้นหายตัวไปความจริงแล้วพวกเขานั้นถูกจับบวกกับเรื่องราวที่ว่าการที่เวกาพังตัวจริงนั้นถูกจับเนี่ยนั่นก็หมายความว่าศัตรูและคนทรยศนะฮะเขานั้นก็ไม่ต้องการฆ่าเวกาพังตัวจริงเหมือนกัน และหนึ่งในเรื่องราวในตอนล่าสุดที่มันน่าจะเป็นเรื่องพีคที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวของช้างที่ในตอนนี้ได้มีการบอกนะว่าเขาอยู่ที่เกาะเอลบามันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าเกาะเอลบานั้นจะเป็นหนึ่งในเกาะของช้างหรือไม่ และยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือในตอนนี้ดอลลี่แล้วก็โบกี้พวกเขานั้นได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนของช้างมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่บอกนะว่าชื่อตอนเนี่ยในตอนนี้มีชื่อตอนว่าสหายเก่า แล้วก็ในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าแชงเนี่ยเขานั้นไม่ได้เป็นคนตัดแขนกัปตันคิดเพราะว่าเนื้อหาในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าก่อนหน้านี้ที่กัปตันคิดในแขนขาดเขานะฮะยังเข้าไม่ถึงตัวแชงเลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นก็หมายความว่ากัปตันคิดเนี่ยเขาเนี่ยเสียแขนให้กับลูกเรือของแชงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยเรื่องราวที่แชงได้บอกนะว่าเขานั้นให้ทางเลือกกัปตันคิดว่าจะส่งโลพานิกิมาแล้วก็หนีไปซะหรือว่ากัปตันคิดน่าจะมาต่อสู้เขาซึ่งก็แน่นอนนะว่าคิดในเรื่องต่อสู้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจและก็น่าลุ้นนะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นความสามารถและก็พลังที่แท้จริงของแชงหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นกันนะฮะ โอเคแล้วเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ